มาแล้วจ้า อีกหนึ่งเมนูวันนี้ที่ทำง่ายๆเลยค่ะ นั่นก็คือเมนู
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วจ้า โอ๊ยปลาน้ำมันเยอะไปไหมฮะ
ผัดซีอิ๊วต้องน้ำมันเยอะ
ฮะ ทำไมผัดซีอิ๊วต้องน้ำมันเยอะๆอ่ะ
ๆเพราะว่าเพื่อให้มันเคลือบเส้น
นะคะ อ๋อโอ้ลงไปนั่นคือกระเทียมนะคะ
กระเทียม
แล้วอันนี้อะไรอะคะ
อันนี้ทำสูตรพิเศษหน่อยใส่เบคอน
ใส่เบคอน แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มีเบคอนไม่เป็นไรนะคะ เชื่อเลยว่าเขาต้องการความหอมจากมันหมูค่ะ ใช่ไม่ใช่
ใช่
<laughs>
อืม ก็ ผัดให้กระเทียมหอมหน่อย อ่าแล้วก็ใส่หมูหมัก
หมูหมัก หมูหมักหมักไงคะ
ก็หมักซีอิ๊วหมักน้ำมันงา
ซีอิ๊วน้ำมันงานะคะ
อืม ถ้าจะให้เด้งหน่อยเคล็ดลับคือ หมักด้วยแป้งข้าวโพดหรือแป้งมันด้วย
โอเค เหมือนตอนนั้นที่เราทำอะไรราดหน้า
อืม
อ่ะ ดูสูตรหมัก
ทำให้หมูเด้ง
ดูสูตรหมักหมูนะคะ ได้ที่คลิปราดหน้าก่อนหน้านี้นะคะ แต่ แต่อัน อันนี้น่าจะต้องแป้งน้อยกว่าทำราดหน้าเลยพ่อว่าไหม
เราจะใส่ผักลงไปนะครับ
ผักค่ะ
พอดีวันนี้ไม่มีคะน้า เราใส่บรอกโคลีแทน ไปซื้อบรอกโคลีมาให้ลูก
อ๋อ ลูกชอบกินบรอกโคลี่ค่ะ
นะฮะมันดูดน้ำมันไปหมดแล้ว
อืม จริง
อันนี้ก็ต้องเติมน้ำมันเพิ่ม
ใช่หรอ แป๊บนึงใจเย็นเปล่า
ไม่ผัดซีอิ๊วในจริงเป็นผัดเป็นผัดที่ใช้น้ำมันเยอะที่สุดใน บรรดาผัดเส้นทั้งหมด
ในการ หรอ
ก็เคล็ดลับในการผัดก็คือถ้ามันแห้งไปก็ต้องเติมน้ำมัน
เอาเหรอเติมน้ำไม่ได้ใช่ไหม
รอบๆอืม
ห้ามเติมน้ำนะคุณผู้ชม เติมน้ำมันนะคะ น้ำมันหอยค่ะ
ซีอิ๊ว
ซอสปรุงรสค่ะ ป๊าป๊าซีอิ๊วกับซอสปรุงรสมันไม่เหมือนกันนะ
อืม
ที่หม่าม้าใส่ไว้ในขวดนั้นนะคือซอสปรุงรสนะป๊าป๊า
มามาผสมไม่ใช่เหรอ
ซอสปรุงรส
อืม
จริงๆ
อืม
ดูดี
อ่ะ
ไป
อืมเอาซอสปรุงรสใส่เข้าไปหน่อย อืม
ต้องให้ไข่สุกก่อนใช่ไหมพ่อนิดนึงก่อนใช่ป่ะ
ครับอันนี้เป็นเส้นหมี่นะครับ
แช่น้ำไหมคะเส้นหมี่
แช่น้ำแล้ว อ่าอันนี้ก็น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรส
อุ้ยสีสวยแล้วนะ
อืม แห้งไปหน่อยต้องเติมน้ำมันอีก
อีกแล้วเหรอ โอ้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมใครที่บอกว่าบางทีก็ต้องเลือกเมนูเนอะ
กินผัดซีอิ๊วไม่อ้วนนะไม่จริง
ใช่ป่ะ
กินผัดซีอิ๊วเนี่ยเป็นผัดเส้นที่อ้วนที่สุด
โอเคงั้นก็เออทำให้วันนี้ได้ได้รู้นะป๊าป๊า
อืม
เพราะฉะนั้นวันหลังคุณผู้ชมระหว่างผัดซีอิ๊วกับราดหน้ากินราดหน้าก่อนนะถ้าเกิดใครอยากคุมน้ำหนักเนาะ
กินราดหน้าใช่ ใช่
หรือสูตรคนอื่นเขาไม่ได้ต้องใส่น้ำมันเยอะขนาดนี้ป๊า
ไปยืนดูตามร้านได้เลย
ไม่เคยได้ยืนดูเลยไม่เคยได้ยืนไม่ได้ตอนนี้ยืนไม่ได้
ท้าให้ลอง ท้าให้ลอง อ๋อ ให้ไปท้าให้ลองไปยืนดูตามร้านเลยว่าเขาผัดยังไง
ระหว่างหอยทอดกับผัดซีอิ๊วอ่ะ
หอยทอด
โอเค อ่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่ต้องใส่ในผัดซีอิ๊วก็คือต้องโรยน้ำตาลลงไปตอนผัดด้วยนะ
อ้าวไม่ไม่ใช่ว่าโรยตอนปรุงเหรอคะ
ตอนปรุงด้วย ตอนผัดด้วย
เอ้ยไม่ใช่ตอนตอนที่เรากินอะค่ะ
ด้วย
อ๋อเหรอคะ
โอเคเริ่มหอมกระทะละ ต้องมันกว่านี้อีกนิดนึงนะแต่ว่าเกรงใจ
เออเกรงใจเหอะ
โอเคไปเดี๋ยวจัดจานแล้วไปกินกัน
มาแล้วจ้าโอ้ยดูเครื่อง ดูเครื่องผัดซีอิ๊วนะคะมาแล้ว
อืม
จริงๆผัดซีอิ๊วนี่ใครเป็นคนบอกว่าต้องแบบ ต้องใส่กับคะน้าเนาะ
ไม่รู้
เนอะพ่อเนอะ
จริงๆถ้าที่ไปกินมา หลายๆที่ต่างประเทศเขาก็ไม่ได้ใส่คะน้า
อืม
เพราะผัดซีอิ๊วถ้า
เขาหาคะน้าไม่ได้ป่ะ
ผัดซีอิ๊วถ้าคนจีนเรียกเขาเรียกว่าเฉาเหมี่ยนคือหมี่ผัด ที่ใส่ซีอิ๊วมันๆ
ใส่อะไรก็ได้
อืม
คืออยากจะใส่อะไรก็ได้
บางทีก็ใส่กวางตุ้งไต้หวันใส่
อ๋อ เดี๋ยวนะชิมก่อนผู้ชมมีเจ้าขายผัดซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ย แนะนำได้นะคะ
อืมถ้าปกติที่เราไปกินกินที่ไหน
หนุยชอบมาก ราดหน้าผัดซีอิ๊วตรงข้ามโรงพยาบาลพญาไทหนึ่ง อันนั้นคือ number one in my heart
อืม
จะขายตอนเย็นๆนะ เอ๊ะ หรือขายกลางวันคือบางที
อืม
บางทีพี่เขา เปลี่ยนเวลาขายตอนนี้ไม่แน่ใจแล้วว่าขายกี่โมง แล้วแต่ว่าตอนดึกๆก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
อืม
ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวหมูอะจำได้ป่ะ
อืม
ที่เราไปกินกันอะเออ ตอนดึกๆตรงโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งนะคะ อร่อยมาก ชอบมาก
ทางตอนเมื่อก่อนผัดซีอิ๊วก็ต้องตรงข้ามโรงเรียนจันหุ่น
อืม จันหุ่นบำเพ็ญ
จันหุ่นบำเพ็ญ
อืม ไม่ต้องปรุงนะเนี่ย
ใช้ได้เลยไหม
อืม ไม่ต้องปรุงนะแต่ว่า ปรุงเผ็ดนิดนึง เท่านั้นเองค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มอะไรเลยเนี่ย เยี่ยม คุณผู้ชมทำตามสูตรนี้ได้นะคะ แต่ว่าแต่ละเจ้าเขาจะมีความพิเศษแตกต่างกันไปเนาะ
อืม
อืม
นะผัดซีอิ๊วมีตรงนั้นแล้วก็มีที่เรากินก็ที่ตรง
เมืองทองเมืองทอง
นางลิ้นจี่
หึ
มีตรงนางลิ้นจี่ ในเหลาตรงนางลิ้นจี่ ราดหน้าผัดซีอิ๊ว
นางลิ้นจี่
ตอนอยู่บ้านสาทรเนี่ย
อืมอืมอืม ใช่
อืม
อืมอืม number one in my heart เท่ากันได้ป่ะ
อืม
ตรงนางลิ้นจี่กับ ตรงข้ามโรงพยาบาลพญาไทหนึ่ง เป็น number one เท่ากันได้ป่ะ จริงๆ ตอนตอนไปอยู่สาทรคือดีใจมากที่มีเจ้านี้คุณผู้ชมกินบ่อยมาก เนาะ
อืม
อืม
แถวยาวมาก
อืม ราดหน้าก็อร่อยค่ะ ผัดซีอิ๊วก็อร่อย หอมกระทะ อืมว่าอย่าง เขาใช้น้ำมันหมูด้วยป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่อ่ะ อืม
แต่ผัดซีอิ๊วต้องผัดทีละจานถ้าผัดเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะหอมสู้ผัดทีละจานไม่ได้
อืม แต่นุ้ยเห็นนะ คนที่ขาย ด้านหน้ากับผัดซีอิ๊วอ่ะ ลีนทุกคนเลย <laughs> คนผัดอ่ะ
เพราะไฟแรงร้อน
กล้ามจะลีนอ่ะ ต้องไฟแรงใช่ไหม
อืม
อืม อันนี้จะหอมเป็นแบบ เหมือนเวลาไปกิน ตามร้านเหล่า เพราะว่ามีกลิ่นเบคอนเพิ่มหอมมา ก็ทำได้ง่ายนะคุณผู้ชม อืม ดีอะ
แล้วกินผัดซีอิ๊วอะถ้ากินเส้นใหญ่จะมันกว่าเส้น เส้นหมี่
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะเส้นใหญ่มัน
จะติดเหรอ
เคลือบน้ำมันมาอยู่แล้ว
อ๋อ
เติมน้ำมันเข้าไปอีกก็เลยยิ่งมัน
เออช่างเหอะ
เพราะฉะนั้นถ้าลดความอ้วนเราให้เลือกระหว่างเส้นหมี่กับเส้นใหญ่กินเส้นหมี่นะครับ
ก็ชอบเส้นใหญ่อ่ะ <laughs> ผมบอกคุณผู้ชมบอก แต่จริงๆเป็นคนชอบกินเส้นหมี่อยู่แล้ว
อืม
ทั้งราดหน้าและ ผัดซีอิ๊วอืม โควต้าเส้นใหญ่เก็บไว้กินเย็นตาโฟ
อืม มันจะโฟตามไม่กล้าขายแต่เส้นใหญ่ครับ
เธอไทยอินเหรอฉันเก็บตังค์เธอนะฉันรีวิวให้ทุกคุณคุณผู้ชมฟรีแต่ว่าฉันจะเก็บตังค์เธอ
อืม
เขาบอกว่าจริงๆแล้วอะ ซอสคุณแม่เข้ากับเส้นใหญ่สุดถูกไหม
อืมจากเปิดร้านมาหลายปีก็คือ สมัยก่อนขายทุกเส้นนะแต่เส้นใหญ่เป็นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของยอดสั่ง
อืม อืม ก็เลย เหลือแต่เส้นใหญ่
ก็ได้ไอเดียจากการไปกินร้านราเมง ต่างประเทศ
ทำไมอ่ะ
ร้านราเมงอ้าวร้านราเมงเขามีเส้นเดียว เวลาไปญี่ปุ่นอ่ะร้านราเมงร้านอูด้งทางร้านก็คือขายเส้น แบบนั้นชนิดเดียวไม่มีการขายแบบ ขายอูด้งหลายขนาดขาย อะไรหลายขนาด
อืม ไม่มากับ perception คนตั้งแต่แรกอ่ะ
อืม ไม่แต่มันแต่จริงๆมันมีมันมีก๋วยเตี๋ยวแต่ละชนิดอ่ะเขาก็จะกินแต่เส้นบางชนิด
อ
มากเป็นพิเศษนะ
ื ม เฮ้ย
อะไร
กินหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว ก็มันคิดอยู่ว่าเติมดีไหม
ไม่ต้องเลย พอแล้ว เก็บไว้กินมื้อหน้า มื้อหน้ากินผัดซีอิ๊วก็ยังได้กินมันทั้งวันอ่ะ คุณผู้ชมจริงนะ ยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้ทำอาหารอย่างเดียวกินทั้งวัน ถูกไหม
ลดความอ้วนไปด้วยเพราะว่ามันจะเบื่อ
จะดีไหมอ่ะ เอาลองทำดูนะคะคุณผู้ชม